ยิ่งแก่ยิ่งทำงานหนักพระเนี่ยเป็นอย่างนั้น นะ หนุ่มๆไม่ค่อยจะใช้กันหรอก นะพอยิ่งแก่ยิ่งขลัง ไม่อยากทำก็ต้องทำบางทีนะเป็นอย่างนั้น อยู่กับชาวบ้านนะขอข้าวชาวบ้านเขากินทุกวันนะบางเรื่องบางอย่างก็ต้อง ตามใจชาวบ้านนะเป็นอย่างนั้น อาจารย์ ยกลูกให้อาจารย์ เด็กมันร้องไห้งอแงป่วยบ่อย แต่ก็อุ้มลูกมายกให้พระแล้ว นะ พอพระรับแล้วทำยังไงก็ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูด้วย <laughs> ไม่ใช่จะได้ตังค์นะ จ่ายค่าเลี้ยงดูเอากลับไปเลี้ยงให้หน่อย <laughs> ไม่รู้เขาเอาค่านิยมพวกนี้มาจากไหนวันดีคืนดีก็พอแล้วอาจารย์เจิมรถให้หน่อย เจิมทำไมอาตมายังไม่เชื่อเลย ช่างเถอะฉันนับถืออาจารย์ก็พอแล้ว <laughs> เจิมให้หน่อย เอาเจิมก็เจิม นะพูดมากก็ไม่ได้เดี๋ยวจะไม่ใส่ข้าวให้กิน นะ มีอยู่รายหนึ่งเนี่ยมาเจิมรถอยู่ในวัดพอขับไปหน้าวัด ตกคลองข้างวัดเฉยเลย ดีนะที่เจิมแล้วเนี่ยถ้าไม่เจิมหนักกว่านี้ ยังอุตส่าห์คิดบวกได้อีก <laughs> นะเป็นอย่างนั้น นี่เรื่องของโลก อยู่กับโลกก็ทำไปตามสมมุติของโลก นะของจริงไม่ได้มีอะไรเลยนะ รูปนามขันธ์ห้าเกิดดับไปตามเหตุตามปัจจัยไปอยู่แค่นั้นนะ นะของจริง มันลองไปสังเกตดู นะไอ้ที่เราทุกข์อยู่ทุกวันนี้ทุกข์เพราะเรื่องสมมุติทั้งนั้นนะ นี่เช่นอยู่ๆตื่นมาเจ็บก้นเนี่ย มันมีก้นที่ไหนแล้ว ก็มีแต่ธาตุแต่ขันธ์นี่มันเสื่อมไปตามสภาพของมัน นะไม่มีใครเจ็บซะด้วยซ้ำไป ตัวเวทนามันมีอยู่นะทุกเวทนามันเกิดขึ้นเป็นปกติ แต่ไม่มีใคร นะ ดูเข้าไปลึกๆจริงๆมันไม่มีใครเป็นอะไร นะ มันเสื่อมก็ปล่อยมันเสื่อมไปนะ เดี๋ยว ไอ้หนุนมาได้นี่มาเนี่ยนะ เห็นนั่งๆอยู่นี่ นะ ถอดฟันทิ้งไปซี่นึงใส่รากฟันเทียม ถอดเลนตาทิ้งไปข้างนึงแล้วอีกข้างนึงยังไม่มีเวลาไปทำเลยเนี่ย นะเปลี่ยนเลนตาใหม่ นะ ซ่อมหลังไป รอบนึงแล้วนะหมอนรองกระดูกปิ้นออกมาทับเส้นประสาท นะวันดีคืนดีก็กระดูกคองอกออกมานะ ชนกับเส้นประสาทไหลช้าไปแถบนึง นะ โชคดีทำประกันไว้ ส่งประกันได้ไปถึง2 ปีเลย ยังส่งประกันไม่ถึงแสนเลย ประกันต้องจ่ายค่ารักษาให้เป็นล้านแล้ว นะสงสารบริษัทประกันเลย นะ มันจะค่อยๆเสื่อมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเดี๋ยวก็ปวดไหล่เดี๋ยวก็ สะบักจมอะไรของมันก็ไม่รู้สารพัดนิ้วล็อก ตื่นขึ้นมาคอเคล็ดเลยนะ บ้านหมุนอะไรเงี้ยนะ ป่วยทุกวัน นะไม่มีวันไหนที่ไม่ป่วย นะ ถ้าจะบอกว่าป่วยนะ มันก็ป่วยมันทุกวันถ้าบอกว่าไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นอะไร มึงอยากเป็นก็ช่างมึง หลงมึง นะ วางใจอย่างนั้น นะ มันถ้าไม่ได้ฝึกตัวเองก็ทุกข์ตายเลยทีนี้ เมื่ออาทิตย์ก่อนได้คุยกับ หลวงตา นะพระครูภาวนากิจจาธร วัดบ้านเก่าบ่อท่านสาแวะ มาพักที่นี่ ท่านก็เล่าให้ฟังโอ้งานเยอะกินยาทีเป็นกรรม นะ ตื่นเช้ามาลูกศิษย์เอายาไปฉันแล้ว บอกยิ่งแก่ยิ่งงานเยอะเดี๋ยวโยมคนนี้บนไปที่นู่นที่นี่อะไรก็ไม่รู้ นะรับปากเข้าสร้าง อาคารสงฆ์อาพาธอะไร ในโรงพยาบาลที่ อำนาจเจริญหัวตะพาน สุขภาพร่างกายเนี่ยมันทุกข์จังเลย โชคดีที่ใจมันไม่ค่อยทุกข์เท่าไหร่นะท่านพูดให้ฟัง ที่จริงแล้วท่านน่าจะไม่มีอะไรให้เหลือความทุกข์แล้วแหละ นะ คิดว่าโชคดีนะที่เราได้รู้จักการภาวนา เข้าใจเรื่องการภาวนามาพอสมควรแล้วพอที่จะพึ่ง เป็นที่หาที่พึ่งภายในได้แล้ว นะ ทีนี้โยมอาจจะบอกว่าโอ้ทุกข์เหลือเกิน เดี๋ยวก็สามีเดี๋ยวก็ลูกเดี๋ยวก็ญาติพี่น้อง โยมเชื่อไหมว่าถ้า พระพออายุมากๆแล้วยิ่งเป็นพระสังฆาธิการ นะตั้งแต่เจ้าวาดขึ้นไปเนี่ย หนักกว่าโยมเยอะ เพราะไม่ใช่เฉพาะในครอบครัวมันทั้งตำบลทั้งอำเภอ มันทั้งจังหวัดแต่บางทีนะ ยิ่งรู้จักคนมากคนรู้จักมาก ก็จะมีทั้งบวกทั้งลบเข้ามาในชีวิต นะแต่ที่เบากว่าเพราะอะไร ไม่ใช่ลูกเรา <laughs> ลูกใครก็ไม่รู้มาฝากไว้ในเต็มวัดไปหมด นะไม่ใช่ผัวเราไม่ใช่เมียเรา นะไม่มีอะไรเป็นของเราแม้กระทั่งวัดก็ไม่ใช่ของเรา นะแกมาอาศัยอยู่ชั่วคราวแค่นั้นแหละ นะ วัดสะอาดเขาก็ชื่นชมเจ้าวาดวัดสกปรกเขาก็ด่าเจ้าวาด เรื่องปกติ พระเรียบร้อยก็ชื่นชมเจ้าวาดพระไม่เรียบร้อยเขาก็ด่าเจ้าวาด นะพโยมขับรถเข้ามาในวัดนี่ถามหาอะไรก่อน ถามหาห้องน้ำ ไม่ได้ถามหาเจ้าวาด ห้องน้ำอยู่ไหน เห็นห้องน้ำสกปรกด่าเจ้าวาดแล้ววัดนี้สกปรกจังเจ้าวาดไม่ดูแล ก็จะเป็นอย่างนั้นขี้หมาเต็มวัดก็ด่าเจ้าวาดแล้ว ใครเอาหมามาปล่อยโยมนั่นแหละเอาหมามาปล่อย นะเป็นอย่างนั้น ในการได้ฝึกใจตัวเองอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรา ยอมรับ นะรับผิดชอบรับทั้งผิดรับทั้งชอบ นะ ถ้ามีอะไรดีเจ้าวาดก็หน้าใหญ่หน่อยหน้าบานอย่างเงี้ยนะ ถ้าไม่ดีก็เจ้าวาดก็ หน้าเหี่ยวหน่อยแค่นั้นเอง ในเรื่องปกติ นะ ถ้าไม่ได้ฝึกใจนะก็จะฟูๆแฟบๆอยู่อย่างเงี้ย ทั้งวัน นะแต่จะได้ฝึกใจตัวเองไว้บ้าง ก็เห็นนะแค่เรื่องธรรมดาเรื่องหนึ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ไอ้คำว่าธรรมดาธรรมดาคือตัวธรรมะนะ ตัวธรรมชาติ นะ มันทรงสภาพของมันอยู่อย่างนั้นนะ ห้ามมันไม่ได้หรอกทั้งกุศลอกุศลก็จะโผล่ขึ้นมานะอารมณ์ที่น่าชอบใจไม่น่าชอบใจจะกระทบเข้ามานี่เป็นเรื่องปกติ นะ ฝึกที่จะเรียนรู้ดูตัวเอง ทำความเข้าใจ กายใจมันทำงานมันอยู่อย่างเงี้ยต่อให้ไม่มีใครโผล่เข้ามาก็มีเรื่องต้องให้คิดนู่นนี่นั่น ไปนั่งอยู่คนเดียวในถ้ำในป่าที่ไหนมันก็มีเรื่องปรุงแต่งไว้สารพัดของมัน เพราะมันเป็นสังคตธรรมสังขารธรรม มันมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งอยู่เงี้ยอยู่ตลอดเวลาแค่นั้นเองทำความเข้าใจกับมัน นะ มานั่งอยู่ที่วัดนี่สงบกว่าอยู่ที่บ้านไหมเล่า บางทีอยู่ที่บ้านสงบกว่าอีกจริงไหมล่ะ นะหันไปทางขวาก็คนนี้หน้าตาไม่ค่อยจะถูกใจเท่าไหร่หันไปทางซ้ายคนนี้ก็เขา หลุกหลิกหงุดหงิดเห็นแล้วรำคาญใจอะไรเงี้ยนะ ทำไมคนนั้นทำเสียงดังทำไมคนนี้ นอนโกรนแรงอะไรเวลานอนอยู่ด้วยกันในศาลาเนี่ย สารพัดมันจะปรุง มีเรื่องให้หงุดหงิดรำคาญเยอะแยะ ทีนี้ถ้าเราได้ฝึกใจตัวเองไว้บ้าง มันจะทำให้ เข้าไปดูสังเกตดูใจตัวเองได้ทันแล้วเห็นเองว่าเหตุแห่งความทุกข์ทั้งหลายมันมาจากใจทั้งนั้นแหละ นะใจที่มันปรุงแต่งเนี่ย นะ มันเกิดจาก ตัวโลภะหรือตัวตัณหาที่มันทำงานอยู่นะโลภะตัณหาราคะตัวเดียวกัน นะ ภาษา technical term หน่อยคือโลภะเจตสิกที่มันทำงานอยู่ มันอยากมั่งมันอยากมันไม่อยากมั่งนี่นะอยากที่จะเป็นมั่งอยากที่จะไม่เป็นอย่างนั้นบ้างนะ พูดให้ตรง สภาวะนะ ถ้าอารมณ์ที่ไม่น่าชอบใจก็อยาก เหมือนกันแต่อยากที่จะไม่เป็น อยากที่จะไม่เอา นะอยากจะผลักไสไล่ส่งมันไป อยากจะได้อารมณ์ที่มันน่าชอบใจ แค่นั้นเอง ในการฝึกรู้ฝึกดูอยู่เนืองๆเนี่ยมันจะทำให้เห็นว่า เหตุแห่งทุกข์ก็ทำงานอยู่เป็นเรื่องปกติของมันอยู่อย่างนี้ แต่ถ้ามีสติรู้ทันก็วางได้ง่ายแค่นั้นเอง อารมณ์ที่น่าชอบใจก็เข้ามานะมันก็อยากให้อยู่นานๆอารมณ์ที่ไม่น่าชอบใจก็เข้ามาก็อยากจะผลักมันออกไปอยู่แค่นั้น อารมณ์กลางๆกระทบเข้ามาก็หลงจมไปกับมันโมหะครอบงำเข้าไปอีก นะ หน้าที่ของเราก็แค่พอสังเกตดูอันนี้เป็นทางลัดนะ ถ้าเข้าไปเห็นอาการทำงานของตัวสมุทัยพวกนี้นะตัวต้นเหตุแห่งทุกข์เนี่ย นะคำว่าสมุทัยมันมาจากสองศัพท์นะมาจากคำว่าสังตัวหนึ่งแปลว่าพร้อมกัน อุทัยตัวหนึ่งแปลว่าการเกิดขึ้น การเกิดขึ้นพร้อมกัน การเกิดขึ้นพร้อมกันของอะไร ของเจตสิกธรรมฝ่ายกุศลมั่งอกุศลมั่งที่มันทำงานอยู่เป็นเรื่องปกติอยู่อย่างนี้ ฟังแล้วอาจจะงงๆเจตสิกมาจากไหนอีกนี่นะเอาละทิ้งมันไปก่อน นะปฏิบัติใหม่ๆเราเห็นกิเลสโผล่มาทีละตัวพูดง่ายๆนะเดี๋ยวก็โลภะเดี๋ยวก็โทสะโผล่มาเดี๋ยวก็หงุดหงิดเดี๋ยวก็เบื่อเดี๋ยวก็รำคาญอะไรก็ไม่รู้ แต่พอปฏิบัติไปนานมาเริ่มเห็นรายละเอียดมากขึ้นทีนี้มันเห็นกิเลสมาทีละฝูงทีนี้ เราถึงจะเข้าใจครับว่าอ๋อถ้าท่านถึงใช้คำว่าสมุทัย นะมันมาทีละฝูงพอเห็นรายละเอียดมากขึ้นที่ยิมก็มาทีละฝูงนั่นแหละ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ย ปัญญาเรามันยังเข้าไม่ถึง นะมันเลยเห็นทีละตัวที่มันตัวที่มันเด่นที่สุดแค่นั้นเอง นะแต่พอเราฝึกไปนานจะเห็นมันมาทีละฝูง โอ้โหทำไมมันเยอะแยะไปหมดเลยมัวแต่ไล่แต่คุบกิเลสอยู่หนึ่งจมไปกับมันอยู่อย่างนั้นแหละถอยกลับมาดูใจตัวเองนี่ นะ มันทุกข์เพราะอะไรอ๋อเพราะมันมีกูโผล่ขึ้นมาเนี่ยความยึดมั่นถือมั่นอัตวาทุปาทานอัตตานุทิฏฐิที่มันทำงานอยู่เนี่ย นะ เพราะมันมีกูมันจะมีของกูเกิดขึ้น นะจึงมีกูที่เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นอะไรตามมาเป็นกระบวนการทำงานโดยธรรมชาติแบบนี้ เราก็จะเห็นเองไม่มีเจ้าวาดไม่มีลูกวัดไม่มีโยมไม่มีฆราวาสไม่มีพุทธคริสต์อิสลาม ไม่มี คนไม่มี หมามีแมวอะไรที่ไหนนั่นแหละมีแต่รูปนามขันธ์ห้าที่มันทำงานอยู่โดยธรรมชาติ นะนี่ของจริง นะ แต่มันเข้าใจอย่างนี้ขึ้นมาแล้วโอ้ยมันเบา นะ อะไรจะเกิดให้มันเกิดแค่นั้นเอง ยอมรับมันได้ นะคำว่ายอมรับยอมรับเนี่ยภาษาพระใช้คำว่ายถาภูตญาณทัสนะ เห็นด้วยปัญญา นะ มีปัญญาเข้าไปรู้ไปเห็นตามความเป็นจริงนะยถาภูตะเห็นตามความเป็นจริง ว่ามันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นไอ้ที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้มันเห็นตามสมมติมันไม่ได้เห็นตามความเป็นจริง เห็นว่าเรากำลังปวดขาเห็นว่าเรากำลังเป็นเครียดเห็นว่าเรากำลังทุกข์ เห็นว่าเราถูกหลอกอกหักผิดหวังอะไรสารพัดเนี่ยอันนี้มัน ไม่เห็นตามสมมุติ มันไม่ได้เห็นตามความเป็นจริงเอ๊ะทำไมฉันดูอยู่เนี่ยทำไมไม่ความทุกข์ไม่หายสักที ส่วนมากโยมชอบมาเล่าให้ฟังงั้น นะเห็นว่ามันมีความคิดเกิดขึ้นนะโยมก็ดูมันอยู่นะทำไมมันไม่หาย เห็นว่ามันทุกข์อยู่นี่แหละแต่ว่าทำไมมันไม่ดับเนี่ยนะเกิดไปเห็นสมมติไม่ได้เห็นของจริง นะไม่ได้เห็นโดยปรมัตถ์เนี่ยนะ นี่พอไม่เห็นของจริงเข้าก็ ชักท้อใจ นี่ทำไมปฏิบัติแล้วมันไม่ไปไม่มาเคยนั่งสงบทำไม่สงบเหมือนเดิม เริ่มมีความคิดเทียบเคียงเกิดขึ้นถูกสัญญาเก่าหลอกไปวันหนึ่ง นะ แล้วพอฝึกไปเรื่อยๆนะมันเริ่มเห็นของจริงมากขึ้นมากขึ้นอ้าวอะไรเกิดแล้วมันก็ ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป จะคิดดีหรือไม่ดีก็ไม่มีความหมายอะไรนะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปจะกุศลและอกุศลเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป พอมีความรู้สึกมีกูเกิดขึ้นเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอะไรอย่างเงี้ยนะ พอเห็นบ่อยๆเข้าอ้าวแค่นี้เองหรือ เริ่มเห็นของจริงเข้าแล้วทีนี้ เลยไม่มีเรื่องให้ทุกข์ มีคนด่า มีคลื่นเสียงกระทบกับโสตประสาท เห็นไหม ขันธ์ห้าทำงานแล้ว จิตเข้าไปรับรู้อารมณ์ทางหู เกิดสัญญาเข้าไปเทียบเคียง นะ จำได้หมายรู้ขึ้นมาให้ค่าขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ มีสังขารปรุงแต่งนะความคิดปรุงแต่งเกิดขึ้น นะเกิดเวทนาขึ้นมาสุขทุกข์อะไรเงี้ย นะเห็นกระบวนการทำงานของขันธ์ขึ้นมาเมื่อไหร่ทีนี้ก็อ๋อแค่นี้เอง อ๋อแค่นี้ปฏิบัติไปปฏิบัติไปก็จะรู้สึกเนี่ย อ๋ออ๋ออะไรก็ไม่รู้แต่รู้ว่าทุกข์ดับไปต่อหน้าต่อตาแล้ว ภาวนามยปัญญามันเกิด นะ เรียกชื่อไม่ถูกหรอกบางทีไม่มี ชื่อที่จะเรียก นะ ยิ่งถ้าเราไม่มีพื้นฐานทางปริยัติเลยเนี่ยไม่รู้จะเรียกชื่อว่าไงสภาวะที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่เนี่ยโยมชอบถาม นั่งแล้วมันไปรู้สึกอย่างงุ้นอย่างนี้ขึ้นมามันคืออะไรไม่รู้เหมือนกัน นะร้อยคนร้อยอย่าง นี่มัวแต่ไปเรียกชื่ออยู่รู้มันเป็นอย่างนั้นพอแล้วทิ้งเลยไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับมัน นะ ดูมันเฉยๆนี่แหละ นะขออย่างเดียวก็คือ นะรู้ให้มันต่อเนื่องเนืองๆไปแค่นั้นเอง มันอะไรจะดีหรือไม่ดีจะถูกใจไม่ถูกใจโผล่ขึ้นมา รู้แล้วก็วางลง อย่าไปยุ่งกับมัน นะคือต่อให้อยากยุ่งขนาดไหน นะ มันก็ทำอะไรมันไม่ได้อยู่ดีแล้วแหละ ฝึกไปฝึกไปจะเห็นเองว่ามันทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ธรรมชาติเป็นของมันอยู่อย่างนั้น ไอ้ที่จะทำนี่เอาอะไรไปทำเอากูเข้าไปทำแค่นั้นเอง นะไม่มีกูที่จะต้องทำอะไรนะ ไม่มีอะไรต้องละไม่มีอะไรต้องวางไม่มีอะไรต้องยึดทั้งนั้นนะ อยากยึดก็ยึดไว้ไม่ได้อยากวาง มันก็วางไม่ได้นะมันเกิดเองแล้วมันก็ดับเองทุกสภาวะมันเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่เราไปคิดวางอะไรให้มัน โยมชอบถามจะวางใจยังไงดีจะปล่อยวางยังไงดีให้ปล่อยอะไร ไม่มีอะไรอยู่ในมือแล้วจะวางอะไร นะ แต่เกิดยันตายเนี่ยไม่มีอะไรเลยนี่มีแต่รูปนามทำงานอยู่โดยธรรมชาติจะไปวางอะไร นะวางอัตตาตัวตนอัตตาตัวตนก็ไม่ได้มีอยู่จริงนี่ไปวางอะไรมัน ไม่มีเรื่องอะไรต้องละไม่มีเรื่องอะไรต้องวาง ไม่มีเรื่องอะไรต้องยึดทั้งนั้นมีอยู่อย่างเดียวก็คือ มีความเพียรเข้าไปสังเกตดูอยู่เนืองๆแค่นั้นแหละ เราจะค่อยๆเข้าใจขึ้นมายิ่งพยายามยิ่งอยากทำยิ่งพยายามทำยิ่งยุ่งไปหมด อย่าไปทำอะไรให้มันดูมันได้เฉย นะ ดูมั่งเผลอมั่งช่างมัน นะ เมื่อวานนี้ คุณหมอสองท่านมาถวายสังฆทาน ก็มาเล่าให้ฟังสองท่านนี้ภาวนามานานแล้ว เดี๋ยวนี้เหมือนวันวันไม่ค่อยจะรู้อะไรเลยแต่พอสังเกตดูมันก็รู้มันอยู่นะ นะ เมื่อก่อนนี้เราปฏิบัติ ด้วยความรู้สึกว่ามีเรากำลังปฏิบัติอยู่ฉันกำลังรู้สึกตัวอยู่กูกำลังภาวนาอยู่อะไรเงี้ยแต่พอฝึกเวลานานเข้าเนี่ยความรู้สึกว่ามีเราเนี่ย เบาลงบางลงไปเรื่อยๆ เหมือนไม่รู้อะไรวันๆเนี่ยเหมือนโง่ๆไปวันๆนึงแต่พอสังเกตดูอ้าวสติสัมปชัญญะเขาก็ทำงานเขาอยู่นี่อะไรก็เท่ากับมาก็รู้สึกตัวอยู่นี่เนี่ยมันจะค่อยเข้าใจขึ้นมาละ เอ้าไม่มีอะไรต้อง เป็นอะไรนะไม่มีใครต้องปฏิบัติอะไรทั้งนั้นเนี่ย ใหม่ๆก็ตั้งท่าปฏิบัติอยู่เนี่ย พอมันเข้าที่เข้าทางแล้วสติสัมปชัญญะเขาทำงานของเขาเอง นะ องค์มรรคเขาทำงานของเขาเอง ไม่มีใครต้องทำอะไร นะแต่ใหม่ๆนี่ก็ต้องทำให้มันก่อน นะ เคยได้ยินคำสอนพวกนี้ไหมนิพพานอยู่แล้วเลยบางสำนักก็สอนอย่างนั้น นิพพานอยู่แล้วไม่ต้องไม่ตั้งไม่ แต่งไม่เติมไม่ต่ออะไรสารพัดเนี่ยสำนวนการพูดของเขานะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปทำอะไรมันนิพพานอยู่แล้ว นะ ก็จะกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิเอาแค่นั้นเอง นะ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นก็ฝึกมันก่อนฝึกอะไรพระเจ้าสอนให้ทำความเพียรนะไม่ได้สอนให้ทำอย่างอื่นนะ คนพ้นทุกข์ได้เพราะความเพียรนะเพราะฉะนั้นทำความเพียรก่อนเพียรอะไรเพียรสังเกตดูตัวเองนี่แหละ บางทีคำว่ารู้สึกตัวรู้สึกตัวฟังแล้วก็ยังเข้าใจยากอยู่ สังเกตดูตัวเองพอละ ขยันหน่อยใจเป็นยังไงกายเป็นยังไงดูมันไปเรื่อยๆ ใหม่ๆมันดู เป็นสมมติก็ช่างมันดูมันไปก่อน นะดูไปดูไปบ่อยๆเข้ามันเริ่มเห็นความจริง ที่กำลังปรากฏต่อหน้าต่อตาแล้วจริงแบบจริงๆเนี่ยไม่ใช่จริงแบบสมมตินะจริงมีสองอย่างนะ สมมติสัจจะอย่างหนึ่งในจริงแบบสมมติ มีเขามีเรามีพ่อมีแม่มีลูกมีนายกนายขอมี สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเนี่ยจริงจริงแบบสมมติ นะใหม่ๆก็ดูไอ้จริงแบบสมมตินี่ไปก่อน พอฝึกไปสักระยะหนึ่งก็จะเห็นจริงโดยปรมัตถ์ จริงแท้ๆของมันนี่แหละจริงสากลเนี่ยนะ ความสุขความทุกข์ความปวดความเมื่อยอะไรก็แล้วแต่มันเป็นจริงสากลนะ ความหนาวความร้อนอะไรพวกนี้เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงอะไรเนี่ยอันนี้จริงสากล นะไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหน หมาแมวไก่กาอะไรมันก็มีความจริงเนี่ยปรากฏให้เห็น นะ ทีนี้พอมันเริ่มเห็นความจริงแท้ๆอย่างนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย นะมันจะค่อยเข้าใจชัดขึ้นชัดขึ้นสติสัมปชัญญะเข้าไป จัดการดูแลใจเองไม่ใช่เราไปจัดการ นะมันจะค่อยเข้าใจชัดแจ้งขึ้นมาอ๋อนี่เองเป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง นะเห็นเองว่าทุกสภาวะเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเองไม่ใช่เราไปดูให้มันดับ หรือไปทำอะไรให้มันดับนะต่อให้เราไม่ดูมันก็ดับ ต่อให้เราไม่เห็นมันก็ดับนะมันเกิดแล้วมันก็ดับมันอยู่อย่างนั้น นะ เยธัมมาเหตุปัปภวาเตสังเหตุงตถาคโตเตสัญจโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโนนะ เขาจะลึกไว้เป็นภาษา พราหมี นะ ทั่วโลก นะพระเจ้าโศก นะส่ง พุทธบริษัทไปประกาศพระศาสนาเก้าสายไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็จะมีจารึกพวกนี้ปรากฏอยู่แม้กระทั่งที่ นะเจดีย์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมนะก็เห็นจารึกนี้อยู่ นะ สิ่งใดเกิดขึ้นนะเยธัมมาเหตุปัปภวา นะ เกิดแต่เหตุนะ ผู้เจ้าตัดเหตุแห่งธรรมนั้นนะพระมหาสมณเจ้าเนี่ยตัดเหตุแห่งธรรมนั้นและความดับแห่งธรรมเหล่านั้นพูดง่ายๆคือตัดถึงเรื่องความเกิดดับ นะสรรพสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลานี่พอเข้าไปเห็นอาการอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็เรียกว่ามีดวงตาเห็นธรรม นะ มีดวงตาเห็นธรรมคืออะไร คือเป็นพระโสดาบัน เข้าสู่กระแสพระนิพพานเนี่ยยังไม่ได้ละกิเลสอะไรสักตัวเลยถ้าโลภะโทสะโมหะยังอยู่ครบนะ ละความสงสัยกิเลสตัวน้อยๆไปตัวหนึ่งแค่นั้นเองนะ ละมิจฉาทิฏฐิได้ นะเพราะในที่เราปฏิบัติอยู่เนี่ยเพื่อให้เข้าถึงกระแสพระนิพพานอย่างเงี้ย นะเข้าถึงกระแสพระนิพพานได้เมื่อไหร่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเสขะบุคคล บุคคล ที่ยังต้องศึกษาอยู่นะตอนนี้เรายังไม่ใช่นักศึกษากันเลยเนี่ยถ้าจะว่าไปแล้ว แต่ยังไม่ได้เป็นพระโสดาบันนี่ยังไม่ใช่นักศึกษานะ ยังเป็นนักเรียนอนุบาลอยู่เลยนะจะบอกให้ นะยังเตาะแตะเตาะแตะกันอยู่เปะปะเคว้งคว้างกันอยู่ตรงนี้ที่กูทำอย่างนี้ถูกเปล่าวะ ปฏิบัติอย่างนี้ถูกไหมอะไรเงี้ยนะ ยังงงงเอออยู่บางวันก็ขยันดีบางวันก็ขี้เกียจ นะแล้วแต่กิเลสมันจะลากไปลากมานะ นะ ฝึกไปสักระยะหนึ่งอะไร พอเริ่มเข้าสู่กระแสพระนิพพานได้แล้วทีนี้มันจะเอาเป็นเอาตายการภาวนา เต็มที่ของมันแล้ว นะเพราะไม่ใช่เราปฏิบัติแล้วนะ องค์มรรคก็ทำงานของเขาเอง เขาตรวจสอบของเขาเองกิเลสตัวนี้ละแล้วหรือยังไม่ได้ละตัวไหนละแล้วก็ เลิกยุ่งกับมันตัวไหนยังไม่ละก็ลุยต่อนะจะเป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้น นะ ว่าสนุกนะภาวนาเนี่ยนะ โดนไป ขี้เกียจก็ดูมันไปนะ ขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านสอนมาอย่างนั้นนะ โดนไปรู้ไปแล้วจะค่อยเข้าใจชัดขึ้นมาเอง นะ เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัตรกัน